สวัสดีครับนี่คือเดินหน้าประเทศไทยวันนี้เราจะเดินหน้าปฏิรูปท้องถิ่นนะครับ รวมศูนย์หรือว่ากระจายถือเป็นคำถามสำคัญของแนวทางในการปฏิรูปท้องถิ่นให้มีความมั่นคงแข็งแรงวันนี้ไทยกำลังก้าวเข้าสู่รถแมประยะที่2ก็คือการหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาการจัดทำข้อเสนอในการปฏิรูปซึ่งเรื่องของการปกครองท้องถิ่นเป็นหนึ่งในรากฐานสำคัญในการบริหารประเทศจุดอ่อนที่นักวิชาการหลายคนออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือเรื่องของการคอร์รัปชันและการบริหารงานที่ซับซ้อนมีกลไกหลายระดับชั้นรวมไปถึงการจัดสรรงบประมาณ หลายครั้งก็มีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเงินกับงานไม่เหมาะสมกันและบางที่ก็ไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะครับวันนี้พูดคุยแนวทางการปฏิรูปท้องถิ่นนะครับได้รับเกียรติจากท่านอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยอดีตผู้ว่าหลายจังหวัดนะครับวันนี้ในฐานะสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาตินะครับคุณพงษ์พยมวาสภูติครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปัญหาสำคัญที่สุดคืออะไรครับท่านปลัดฮะ
ปัญหาก่อนที่จะพูดเรื่องนี้นะผมอยากจะพูดถึงความคืบหน้าของสมาชิก สภาปฏิรูปก่อนว่าขณะนี้เรากำลังรอ
ท่านออกตัวก่อนได้ว่ายังไม่ตกสะเก็ดออกมาว่าได้คุยพร้อมกันทั้งหมดใช่ไหม่
ใช เพราะว่าขณะนี้กำลังรอข้อบังคับถาวรอยู่แล้วก็จะมีการตั้งกรรมาธิการขึ้นมาแล้วก็พวกเรานี่ก็จะสลายตัวเข้าด้านต่างๆดังนั้นเนี่ยขณะนี้เรื่องท้องถิ่นก็ยังไม่ได้คุยกันชัดเจนว่ามันจะไปทิศทางไหนอย่างไรนะผมก็ต้องออกตัวไว้ก่อนว่าความเห็นต่อไปเนี้ยเป็นความเห็น
ครับ เป็นทัศนะของท่านปลัด
ครับผม
ครับปัญหาหลักๆในวันนี้ที่จะต้องมอง
ปัญหาหลัก นะคืออย่างนี้บ้านเมืองของเราเนี่ยเราแบ่งการบริหารงานเนี่ยนอกจากเรื่องการเมืองแล้วนะสถาบันทางการเมืองมีสภามีการเลือกตั้งมีอะไรแล้วเนี่ย ในเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยเราแยกออกเป็น3ส่วนคือส่วนกลางได้แก่กระทรวงทบวงกรม ส่วนภูมิภาคก็ได้แก่จังหวัดและอำเภอ
ครับ
แล้วก็ส่วนท้องถิ่นก็ปัจจุบันก็มี5รูปด้วยกันคือ
อบต. อบจ.เทศบาล
อบจ.เทศบาลอบต.แล้วก็รูปพิเศษคือกทม.กับเมืองพัทยา
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้ามองในแง่ของหลักวิชาแล้วเนี่ยการส่วนกลางเนี่ยเราถือเป็น centralization ก็คือการรวมศูนย์ส่วนภูมิภาคเนี่ยเราถือเป็นการแบ่งอำนาจเรียกว่า concentration แล้วก็ส่วน ท้องถิ่นเนี่ยเราถือเป็นการ decentralization คือการกระจายอำนาจผมอยากจะเรียนว่าการกระจายอำนาจเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของระบอบประชาธิปไตย นะการที่มีสภามีผู้แทนมีการเมืองอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่ว่าเรื่องของการที่จะเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการบริหารบ้านเมืองแก้ไขปัญหาของเขาเนี่ยมันมีทุกประเทศแหละนะครับฉะนั้นเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของระบอบประชาธิปไตย
ครับถ้าเราจะยกแกนสองแกนออกจากกันก็คือว่าส่วนกลางส่วนภูมิภาคที่ดูเหมือนว่าแกนนี้กำลังมีความเข้มๆกันอยู่
พวกเดียวกัน
พวกเดียวกันแต่อีกแกนหนึ่งก็คือแกนท้องถิ่นที่เขาพยายามที่จะมองว่ายึดโยงกับตัวพื้นที่ถ้าเราไม่มองว่าจุดใดจุดหนึ่งเป็นหลักบริบทที่สำหรับประเทศไทยต้องหาคำตอบก่อนที่จะเลือกว่าจะเป็นแบบไหนจะต้องดูจากอะไร
คืออย่างนี้ครับตอนนี้เราต้องยอมรับว่าปัญหา ของบ้านเมืองก็ดีความต้องการของพื้นที่ก็ดีเนี่ยมันมีหลากหลายมากมายสลับซับซ้อน
มันเร็วเกินกว่า
ไม่คือแล้วมันเยอะฮะมันเกินกว่าที่รูปแบบของส่วนกลางและภูมิภาคจะแก้ไขได้หมดดังนั้นเนี่ยดีที่สุดก็คือเปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วม นะมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาของเขาแล้วก็สนองความต้องการของเขาถามว่า มันจะทำยังไงก็สามารถผ่านทางองค์กรปกครองท้องถิ่นได้แต่องค์กรปกครองท้องถิ่นที่เรากำลังจะปฏิรูปกำลังจะปรับปรุงนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะสร้างอำมาตย์ใหม่ระบบราชการใหม่ขึ้นมาทดแทน ส่วนกลางส่วนภูมิภาคที่อาจจะถอยออกไปแต่จะต้องมีองค์กรภาคประชาชนเรียกว่าภาคประชาสังคมนะเข้ามามีส่วนร่วมกลายเป็นชุมชนท้องถิ่นดังนั้นเนี่ยคำว่าท้องถิ่นท้องถิ่นเนี่ยผมอยากจะให้พวกเราเข้าใจว่าต่อไปนี้นะมันจะต้องมีประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมมากกว่านี้ครับ
ครับ มันจะกำหนดได้ว่าควรจะมีโรงเรียนสนามเด็กเล่นควรจะต้องมีสาธารณสุขไม่ใช่ถนนสะพานหรืออาคารทั้งหลาย
ใช่ ใช่ ครับ ทรัพยากรธรรมชาติแม่น้ำภูเขาลำคลองอะไรอย่างเงี้ยจะต้องให้ท้องถิ่นและประชาชนนี่มีส่วนร่วมกับภาคราชการที่กำหนดภาคราชการเนี่ยต่อไปนี้นะอาจจะต้องถอยออกมา ทำเองให้น้อยลงแล้วเปิดโอกาสให้ท้องถิ่นและประชาชนเนี่ยทำให้มากกว่าเดิมนะครับโดยการมอบอำนาจงบประมาณบุคลากร นะภารกิจเนี่ยให้กับพื้นที่ สิ่งที่สำคัญที่จะตามมานะที่ผมเห็นก็คือว่าประชาชนเราจะเข้มแข็งขึ้นปัจจุบันเนี่ยประชาชนไทยอ่อนแอมากรอรับความช่วยเหลือจากภาครัฐแต่เพียงอย่างเดียวแต่ก็จะโทษไม่ได้นะเพราะว่าทางฝ่ายการเมืองก็ดีทางฝ่ายข้าราชการประจำอย่างพวกผมนี่ก็ดีเนี่ย
เราถูกมาเป็นแบบนี้
คือตั้งใจจะช่วยนะอาจจะปรารถนาดีนะแต่การความปรารถนาดีนั้นนะ
ไม่ตรงใจ
มันทำให้พวกเราอ่อนแอคือประชาชนเนี่ยอ่อนแอเราช่วยแต่เราไม่ได้พยุงให้เขาเดินขึ้นเองด้วยตัวเขาเอง
ตรงใจไม่ตรงใจคือเรื่องหนึ่งแต่ถ้าทำแล้วไปบ่อยๆสุดท้ายเขาจะอ่อนแอ
แน่นอนแน่นอนดังนั้นเนี่ยการที่หัดให้ประชาชนเนี่ยแก้ไขปัญหาของตัวเองนะครับแล้วก็สนองความต้องการของตัวเองในพื้นที่เนี่ยมันผมเชื่อว่ามันจะเป็นโรงเรียนประชาธิปไตยทำให้ประชาชนเนี่ยเปลี่ยนจากคำว่าประชาชนไปเป็นพลเมืองคือคนที่ตื่นรู้ในเรื่องสิทธิหน้าที่ความรับผิดชอบปัจจุบันเนี่ยชาวบ้านก็ พอราชการเข้มแข็งนะทำเองหมดเนี่ยประชาชนก็ต้องถอยใช่ไหมอยู่เฉยๆแต่เมื่อใดที่ราชการถอยออกไปต่อไปนี้เนี่ยเขาช่วยน้อยลงแล้วนะเราต้องช่วยตัวเองมากขึ้นไอ้ความเข้มแข็งทางด้านจิตใจและวิธีปฏิบัติเนี่ยมันก็จะตามมาเองครับ
ทีนี้การที่จะให้เขามีส่วนร่วมต้องมาจากอะไรต้องมาจากการเลือกตั้งซึ่งหลายคนก็กลัวว่าเลือกตั้งท้องถิ่นก็จะไปเชื่อมโยงกับเลือกตั้งระดับชาติตรงนั้นด้วยมันมีคำตอบแบบนี้หรือเปล่า
ก็ตรงนี้ไงที่เราจะต้องมาช่วยกันคิดนะครับที่สมาชิกสภาปฏิรูปก็จะต้องมาช่วยกันคิด
คือโจทย์ในแบบนี้แต่วิธีการต้องหา
ใช่เรื่องโครงสร้างเรื่องภารกิจอำนาจหน้าที่เรื่องบุคลากรเรื่องงบประมาณ นะครับแล้วก็การแบ่งสรรกันระหว่างอำนาจของส่วนกลางส่วนภูมิภาคแล้วก็อำนาจของประชาชนในท้องถิ่น
ที่ผ่านมามันซ้อนกันไหมฮะ
มัน มันซ้อนกันแต่ว่าซ้อนกันในเชิงไม่สมดุลก็คืออำนาจของฝ่ายส่วนกลางและท้องภูมิภาคเนี่ยมันเหนือกว่าท้องถิ่นมาก แล้วก็ท้องถิ่นเนี่ยแทนที่จะเป็นคนรับใช้พี่น้องประชาชนพี่ป้าน้าอา
ผิดที่ผิดทาง
กลับกลายไปรับใช้ระบบราชการ นะเพราะว่าไปคอยสนองรัฐบาลบ้างผู้ว่าในอำเภอบ้างหัวหน้าส่วนบ้าง และไอ้ความไม่เป็นตัวของตัวเองเนี่ยหรือว่าอาจจะพูดว่าประชาชนเนี่ยความเป็น ownership นะฮะคือความเป็นเจ้าของ และความมีเป็นหุ้นส่วนมีส่วนร่วม เนี่ยมันยังน้อย
ซึ่งตามหลักการนี่ท้องถิ่นเขาควรจะมีความเป็นเจ้าของมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปแต่ก็ยังพัฒนาไปไม่ถึง
ใช่ใช่ เพราะเขารู้ปัญหาของเขาไงแต่เขาแก้ปัญหาของเขาไม่ได้เนื่องจากอำนาจไม่มีงบไม่มีคนไม่มี
ครับ ครับงบกับเงินนี่ที่ผ่านมาเวลากระจายตามกลุ่มจังหวัดกลุ่มงานโดยที่
คืออย่างเงี้ยวิธีแบ่งเนี่ยนะเอางบปี58เลยนะงบ58เนี่ยประมาณ600,000 ล้าน
ครับ
600,000 ล้านเนี่ยหนึ่งก็รัฐบาลจัดเก็บให้สองรัฐบาลอุดหนุนให้แล้วก็อันที่3คือท้องถิ่นจัดเก็บเองหาเองรวมแล้วเนี่ย600,000 ล้านแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นงบที่ราชการให้ไปอ่ะไอ้การให้ไปเนี่ยนะมันก็มีอำนาจเหนือไงเขาว่ามีบุญคุณกันมันก็ต้องคอยฟังอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมันมีคนที่เรียกร้องเรื่องการจังหวัดจัดการตนเอง
เพราะฝั่งนี้เป็นคนให้ ครับ
นะว่าทำไงจะให้บริหารงานเองได้อะไรได้ก็เรื่องนี้ต้องไปคุยกันในสภา
ครับถ้าวันนี้ วันที่ ท่านเองรวมถึงคนที่ทำงานทางด้านท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาเริ่มทำงานด้วยกันเนี่ยนะครับถ้าจะมีโจทย์กันอยู่1 2 3 ข้อเนี่ยต้องทำอะไรบ้างเนี่ยอันนี้จะเริ่มพูดคุยกันยังไงบ้าง
ก็คงจะเริ่มกันตั้งแต่โครงสร้างนะท้องถิ่นปัจจุบันเนี่ย5แบบเนี่ยอบตเนี่ยถึงเวลาที่จะยกเป็นเทศบาลหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เรื่องของเมื่อกี้เริ่มต้นจากเนี่ยมีคอร์รัปชันเยอะเรื่องปปช.บ่นว่าโอ้โหตอนนี้ 3-4 หมื่นเรื่องอะไรเนี่ยมาจากท้องถิ่นทั้งนั้นเลยไอ้เรื่องนี้ก็จะต้องออกแบบให้ดีนะผมมีความเชื่อว่าถ้าเราออกแบบให้โปร่งใสนะประชาชนมีส่วนร่วมมากถึงจะมีคนตั้งใจร้ายคือตั้งใจมาโกงมากินเนี่ยมันก็จะทำได้ยากและถูกจับได้ง่าย
ครับ ครับท่ามกลางการความพยายามในการที่จะปฏิรูปเรื่องท้องถิ่นแต่ว่าถ้าเรานับถอยหลังหมดไป1ปีหมดไป2ปีเนี่ยก็จะมีบุคคลที่เคยอยู่ในตำแหน่งอาจจะเรียกว่าโดนแช่แข็งชั่วคราวโดยความพยายามในการที่จะแก้ไขปัญหาแบบนี้อยู่ เดินหน้ายังไงทิศทางกับปฏิรูปกับการหึ่มของฝ่ายการเมืองท้องถิ่นที่กำลังจับตาอยู่
คือ ไอ้ตรงเนี้ยที่ผมเป็นห่วงเพราะว่าผมเชื่อว่าสภาปฏิรูปเนี่ย1 ปีสามารถคิดออกแบบ ทุกด้านเลยนะได้แต่อย่าลืมว่ามันเหมือนเราปลูกต้นไม้อะฮะตอนนี้เราจะเปลี่ยนพันธุ์ใหม่เนี่ยเราปลูกต้นไม้พันธุ์ใหม่มะม่วงพันธุ์ใหม่มันก็ต้องรออีก
ครับ
3-4 ปีกว่าจะออกผลไอ้ตรงนี้เนี่ยเมื่อเข้าสู่โหมดการเลือกตั้ง โหมดของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าสิ่งที่เราคิดเราอยากจะเห็นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงมากน้อยแค่ไหน
แต่ระหว่างนี้ช่วงเวลาที่ระหว่างการรอกับมีคนที่กำลังจับจ้องกันอยู่ว่ามันจะได้หรือไม่ได้เสียไม่เสียเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่จะต้องปรับความเข้าใจกันพอสมควร
มันจะต้องเปิดโอกาสให้เขามีส่วนร่วมแน่นอนนะพวกเราอาจจะตั้งตุ๊กตาขึ้นมาว่ารูปแบบของท้องถิ่นเป็นอย่างนี้วิธีปฏิบัติเป็นอย่างนี้แล้วก็ให้วิพากษ์วิจารณ์กันเพื่อจะแก้ไขปรับปรุงมันต้องให้ท้องถิ่นเป็นของทุกคนนะฮะรูปแบบนี้แต่แน่นอน นะสุดท้ายมันก็อาจจะต้องใช้เสียงข้างมากตัดสินกันอะไรกัน
ครับคิดว่าจะมีโอกาสเปิดให้สันนิบาตเทศบาลหรือทางสมาคมหรือกลุ่มพวกนี้เข้ามามีส่วนในการความเห็น
โอ้แน่นอนแน่นอนครับ
ต้องมีนะฮะ
แต่แน่นอนทั้งภาคเอกชนทั้งกลุ่มเครือข่ายของท้องถิ่นเองแล้วก็ทั้งคนที่เคยทำงานด้านท้องถิ่นนักวิชาการอะไรอย่างเงี้ย มาวิพากษ์วิจารณ์นะพวกเราก็มีหน้าที่จะตั้งตุ๊กตาขึ้นมา แล้วก็ตุ๊กตานี่ตกแต่งพอไปได้แล้วก็คงต้องเดินหน้าต่อไป
ไม่เป็นเงื่อนไขที่ทำให้เกิดความขัดแย้งนะฮะ
ผมว่าไม่ฮะเพราะว่ามันอยู่ที่เหตุที่ผลนะสภาปฏิรูปเนี่ยไม่ใช่สภาฝักถั่วนะ
ครับ ครับ
ทุกคนก็มีความคิดเห็นเป็นของตนเองแต่ท้ายที่สุดเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะ รวมกันเข้ามานะตัดความขัดแย้งออกไปไอ้ความเห็นต่างอาจจะมีแต่ในที่สุดความเห็นร่วมจะเป็นฝ่ายชนะ
และนี่คือเดินหน้าประเทศไทยกับการปฏิรูปท้องถิ่นผมและท่านปลัดลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ